สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ใครเคยมีปัญหาเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาเปิดตู้เย็นนี่แหละค่ะ บางครั้งนะคะเราก็มีกลิ่นกวนใจออกมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมีวิธีการดับกลิ่นตู้เย็นแบบง่ายมาฝากค่ะ ตัวช่วยของเรามีสองอย่างแค่นั้นเองค่ะ เกลือเม็ดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกากชาค่ะ ใช่แล้วค่ะ กากชานี่แหละค่ะ ให้เราหาถ้วยมาหนึ่งใบนะคะ จากนั้นก็รองด้วยใบตองอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำกากชานะคะที่เหลือจากการที่เราชงนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ คุณสมบัติของกากชาก็คือการดูดซับกลิ่นนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมบัติของเกลือเม็ดนะคะ เขาช่วยดูดซับความชื้นค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จากนั้นทำการตัดใบตองให้พอดีกับถ้วยนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ช่วยกำจัดกลิ่นกวนใจของตู้เย็นได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นให้เราสังเกตที่ใบตองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มเหี่ยวนะคะ ก็หมายความว่าครบกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนกากชากับเกลือนั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องคอยจดจำนะคะ ว่าต้องเปลี่ยนวันไหนดีให้สังเกตที่สีของใบตองนั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ